สวัสดีค่ะพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วค่ะพี่น้องคะ พี่น้อง วันนี้มีข่าวดี มีข่าวดีสิมาบอกพี่น้อง มีข่าวดีจะมาบอกวันนี้ ดีใจหลายพี่น้อง ได้มื้อนี้ได้ซองขาว <laughs> ดีใจแฮงพี่น้องดีใจแฮงเป็นทางช่องแดงค่ะพี่น้องค่ะ เป็นของช่องแดงโอ้โห มีตังมานั่งอยู่ข้างๆแลแจ้งพี่น้องได้แล้วค่ะพี่น้องค่ะ สิ่งที่รอคอยมาหลายเดือน ถ้าโดนแฮงพี่น้อง ขอไปนี่ รอบที่สามได้พี่น้อง Google AdSense Google AdSense ค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดที่แบบว่าเฮ็ดไอ้ YouTube เนาะพี่น้องเนาะ ช่องแดงอะล่ะค่ะพี่น้องค่ะ อืม ก็สิรอคอย อันนี้คือ ไม้ไม้เด็ดของ การทำช่องเนาะพี่น้องของช่องแดงเออ ของช่องแดงนี่คือคนทุกคนสิรอ เออบางคนก็ฮอดแต่บ่ได้ต้องยืนยัน ด้วยบัตรประชาชนเนาะพี่น้อง เหตุที่บ่ได้ก็เพราะว่า อันใส่ที่อยู่บ่ถูกอืมที่อยู่บ่ถูกส่งบ่ถึงเพราะมันเป็นกระดาษแผ่นเดียวเด้พี่น้อง มันเป็นกระดาษซองเนี่ย ขอไปรอบแรก รอบแรกใส่ที่อยู่ใส่ที่อยู่อยู่บ้านพี่น้องใส่ที่อยู่อันอยู่ อันบ้านเกิดเจ้าของ ของอุบลบ่ได้พี่น้อง ส่งบ่ฮอดบ่ถึงเออบ่ถึง รอท่าให้พ่อรอรับว่าซั้น <laughs> ก็บ่ฮอดพี่น้องเป็นภาษาอังกฤษรอบแรกพี่น้องเป็นภาษาอังกฤษรอบสองขอไปอีกรอบสองขอใส่ที่อยู่อยู่หม้องเฮ็ดงานอยู่หม้องหอพักพี่น้อง ใส่ที่อยู่อยู่หม้องห้องพักหอพักอ่าที่อยู่อยู่หม้องเฮ็ดงาน รอบสองขอไปนะ ก็บ่ได้อีกคือเก่าพี่น้องอืม ก็บ่ได้อีกรอบสองก็เป็นภาษาอังกฤษ ก็บ่ได้อีกพี่น้อง นี่ขอรอบสาม รอบสาม รอบสามก็บ่ทันได้เด้พี่น้องที่แรกขอไปจนฮอดรอบสี่รอบที่สี่ขอไปอีกแล้วนี่พี่น้องอันนี้ได้ น่าจะมาส่งก่อนวันที่เก้าอยู่ดอกแต่ว่าไปไปพ้ออยู่วันที่เก้าพี่น้องอืม แต่ว่าเพิ่งสิมาเฮ็ดคลิปพี่น้อง Google AdSense ค่ะพี่น้องดีใจแฮงพี่น้องเออมันได้ถือว่าภูมิใจอะพี่น้อง เนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จของช่องแดงทั้งช่อง YouTube พี่น้องค่ะอืม แล้วบัดทีนี้ อัน รหัสอยู่ในนี้มันสิมีรหัสหกหลักแม่นบ่พี่น้องรหัสบัตรประชาชนนั่นล่ะมันสิเป็นเลขหกหลักอยู่ในนี้ เพราะว่าเราต้องเอาอัน รหัสตัวเนี้ยไปกรอกใส่ตรงยืนยันที่อยู่เนาะพี่น้องเนาะมันจั่งสิสามารถอันได้เงินจาก อัน อันช่อง YouTube ได้พี่น้องจากช่องช่องแดงเฮานี่ล่ะ อืม คันบ่มีตัวนี้ใส่ก็บ่ได้ แล้วก็อันช่องของสาวอุบลเองนะ เขาเอาอันนั้นออกก็ได้พี่น้อง อันโฆษณา โฆษณาออกไปเป็นเดือนสองเดือนพู้นละมั้ง เพราะว่าบอกว่าครบสี่เดือนแม่นบ่ ถ้าครบสี่เดือนแล้วเขาสิอันหยุดแสดงโฆษณา ในสามเดือนประมาณสามเดือนกว่าๆเนี่ยมั้งโฆษณาก็หายไปก็บ่มีโฆษณาอยู่เป็น โอ้รอสองเดือนสามเดือนอยู่มั้งกว่าสิได้นี่นี่ขอไปรอบที่สามรอบที่สี่ขอไปอีกแล้ว แต่ว่าน่าสิมาคือกันรอบที่สี่ก็น่าสิมาคือกันคิดว่าใส่ที่อยู่บ่ถูกบ่คือซะมามาบ่ฮอดจั่งซี้นะพี่น้องอืมบัดทีนี้รอบที่สามนี่ใส่นี่กรอกแบบใดไปหาว่าซั่นในอันอันช่อง ไป search หาอ่าให้อันเพิ่นเฮ็ดคลิปบอกคลิปหยังล่ะพี่น้องว่ามันเฮ็ดจั่งใดมันเฮ็ดจั่งใดมันใส่ที่อยู่จั่งใดกรอกแบบใดแบบใดไปเบิ่งอันใดก็มีมีแต่เพิ่นแบบปิดที่อยู่เนาะพี่น้องเนาะปิดปิดปิดเออบ่ให้เราเห็นเพราะว่ามันเป็นข้อมูลเขาก็บ่เปิดเผยเนาะอู้ไปกินอิหยังจวบๆมาน่ะมีตังเนี่ยเอ้อออกไปหาของกินข้างนอกเดะนี่ ไปห้องครัวมานี่สำคัญแรง <laughs> ขออนุญาตพี่น้องเว้าเรื่องลูกหมาไปหาของกินข้างนอกหมาอ้วนมีตังมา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 นั่งลงดีๆเร็วๆแล้วบัดทีนี้เฮ็ดจั่งใดคือได้พี่น้องใส่ที่อยู่แบบใดใส่ที่อยู่แบบว่า อันในใน AdSense เราชื่อเราเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะเออก็ปล่อยมัน แล้วบัดทีนี้ช่องที่สองนะพี่น้องข้อสำคัญเลยช่องที่สองช่องบรรทัดที่หนึ่งบรรทัดที่สองน่ะพี่น้องหม้องหั้นน่ะใส่เทิงอันใส่เทิงอันแบบว่าอันชื่อใส่เทิงชื่อหอพักเออใส่เทิงชื่อใส่ชื่อเล่นอันใส่ชื่อเล่นใส่อันบ้านเลขที่ใส่หอพักใส่เป็นภาษาไทยเด้พี่น้องบรรทัดที่บรรทัดที่สองน่ะใส่เป็นภาษาไทยกรอกให้ละเอียดยิบเลยพี่น้องเออข้อมูลห้องห้องเท่าใดชั้นเท่าใดอิหยังนี่กรอกละเอียดยิบเลยบรรทัดที่สองน่ะอืมหอพักหอหยังน่ะเออบรรทัดที่หนึ่งก็สิเป็นบ้านเลขที่เป็นอันอันนี้แม่นบ่ล่ะเราก็ใส่บ้านเลขที่ใส่อันนี้ไปพี่น้อง แต่อันทันเป็นไปได้บรรทัดที่หนึ่งเนี่ยก็ใส่แต่ว่าตามที่ของอันสาวอุบลใส่นี่บรรทัดที่หนึ่งเพิ่นบอกน่ะบรรทัดที่หนึ่งบรรทัดแรกมันสิเป็นชื่ออยู่แล้วเออบรรทัดที่แรกมันเป็นชื่ออยู่แล้วพี่น้องมันเป็นชื่อแล้วบัดทีนี้บรรทัดที่สองก็อันมันเป็นชื่อภาษาอังกฤษเนาะบรรทัดที่สองก็สิกรอกละเอียดยิบเลยบัดทีนี้พี่น้องกรอกละเอียดบรรทัดที่หนึ่งบ้านเลขที่เออบ้านเลขที่บ้านเลขที่หมู่อืมบ้านเลขที่หมู่ก็ใส่ตำบลไปหม้องหั้นเลยก็ได้พี่น้องอืมมันจั่งสิอันนี้ แล้วบัดทีนี้ก็บรรทัดที่สองก็สิเป็นพวกรายละเอียด ใส่ชื่ออีหลีชื่อเล่นห้องพักชั้นที่เท่าใดเท่าใดอิหยังใส่ละเอียดยิบเลยพี่น้องบรรทัดที่สองเป็นภาษาไทย อืมนอกนั้นเป็นภาษาอังกฤษแต่ว่าบรรทัดที่สองสิใส่เป็นภาษาไทยละเอียดยิบเลยพี่น้องจั่งได้นี่จั่งฮอดนี่พี่น้องเอ้ยแล้วขอไปอีกแล้วรอบที่สี่น่ะบ่ทันมาฮอดตอนนี้น่าสิมาฮอดคือกันนั่นล่ะอ่าว่ามันคือบ่มาฮอด ก็เลยขอไปใหม่ แล้วบัดทีนี้ถ้าเกิดว่าอันใหม่มาฮอด อันใหม่มาฮอดคือกันเนี่ย ถ้าสมมุติว่าอันใหม่มาฮอดก็บ่ต้องใส่แล้วพี่น้องบ่ต้องใส่แล้ว บ่ต้องใส่แล้ว เพราะว่ามันเป็นรหัสตัวเดียวกัน อ่า มันเป็นรหัสตัวเดียวกัน อยู่ข้างในนี่มันสิเป็นรหัสตัวเดียวกันพี่น้อง ในอัน Google AdSense เนี่ย อ่า รหัสบัตรประชาชนเราล่ะ แต่ว่าเขาสิเอาค่าเอาทรัพย์หยังจั่งซี้นะ แล้วมันเป็นรหัสตัวเดียวกันข้างในนี่ก็สิมีวิธีพี่น้อง มีวิธีบอกว่าอันให้ไปกรอกจั่งใดจั่งใดอะนะ ใส่จั่งใด แล้วก็สิมีรหัสหกตัว อืม สำเร็จพี่น้อง Google AdSense เป็นความภาคภูมิใจ ถือว่าเป็นยูทูบเบอร์เต็มตัวพี่น้อง จากนี้ก็สร้างรายได้จาก YouTube ช่องแดงได้อย่าง เต็มที่พี่น้อง เออก็สิพยายามลงคลิปแบบให้เต็มที่พี่น้องก็สิได้มีรายได้จากช่องแดงอีกหนึ่งช่องทางแล้วค่ะ อ่ะพี่น้องผู้ใดบ่ทันได้เฮ็ดก็เฮ็ดเด้อค่ะพี่น้องค่ะอ่าสู้ๆพี่น้องไผบ่ทันได้เฮ็ดก็เฮ็ด ก็เอาคลิปจากช่องนี่ล่ะเออที่เราลงแล้วจากอันช่องฟ้านี่ไปลงช่องแดงต่อพี่น้อง อืม แล้วเฮ็ดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ผ่าน อันผู้ติดตามเท่าใด อันหนึ่งพันคนสี่พันชั่วโมง เดี๋ยวก็ผ่านพี่น้องลงไปเรื่อยๆ แล้วก็จะมีรายได้ พี่น้องดีใจอ่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ดีใจหลายพี่น้อง Google AdSense มาแล้วค่ะกรอกเรียบร้อย โฆษณากลับมาแล้วพี่น้อง โฆษณากลับมาแล้วค่ะ กลับมาเรียบร้อย โฆษณาเขาคือเก่าเลยลืมสร้างรายได้เหมือนเดิมค่ะพี่น้องค่ะอ่ะคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ค่ะพี่น้องขอบคุณขอบคุณทุกการรับชมนะคะพี่น้องค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าบ๊ายบายสู้ๆสู้ๆสู้ๆพี่น้องสู้ๆอย่าลืมไปเฮ็ดช่องแดงนำเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณทุกการรับชมพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า